โอ้นี่มันที่นี่มันที่ไหนกัน บ้าอะไร กู roleplay ทำไมเนี่ยเชื่อกูไม่ใช่เด็ก FiveM กูลืมไป
มึงไม่ได้ roleplay มึงเบียวเพื่อน
เชื่อที่นี่ จำได้ว่าก่อนหน้านี้อยู่ที่ยิมทำไมจู่ๆมาอยู่ที่นี่เนี่ย เหี้ยแม่งกล้ามหดเลยสัตว์
ฉันชื่อคิระโยชิซึเงะ อายุ30 ปี
เอ้ยมึงบ่นเหี้ยอะไรวะ
ทำงานอยู่เนี่ยมึงได้ไฮไลท์ละ
ตอนกูเจอรูอ่ะ
ตัดไป รู้อะไรหรอ กิดกูกำลังวิ่งไป
ไม่โอ้ยมึงรู้เหรอกูอยู่ไหนอ่ะ
ก็กูเห็นมึงในแมป เฮ้ยมึงว่ายน้ำไปได้ยังไงอ่ะ
<laughs> กูโดดมากูไม่ได้ว่าย กล้ามขากูใหญ่เลยอ่ะ
เย็ดแค่ขนาด ออกไม่ทรงพลังที่สุดในโลกไม่ยังกระโดดข้ามแม่น้ำเฮียนี่ไม่ได้
กด Z เพื่อ transform มึงจะได้โดดมาหากูไวๆแต่กูเล่นนะอย่า
จริงเหรอกูไม่จริง
เก็บไว้เพื่อนเก็บไว้
จริงเหรอกิจกูไม่เชื่อ
ไม่เก็บไว้ตอนนั้นแบบว่า
ตอนไหนตอนไหนตอนนี้เหรอ
ปอน เชะเชะเชะ
พูดดิพูดดิ
ยัง
พูดดิพูดดิแน่จริงก็พูดดิ ไปเหี้ย
กูไม่แน่จริง
ใจไม่ถึง เพราะงี้ไงมึงเลยทำเลนไม่ได้ ถ้าตัวมึงใหญ่จังวะ
กูไม่ฮะ
<laughs> ไม่บอกว่าวาย
กู กล้ามเนื้อแน่นนิดนึง
มึงเติม
<laughs> เออกูเติมมา skin นี้179 บาทเลยนะ
กิจขโมยทอง
ไอ้เชี่ย แม่ง โอ้ โอ้ย
ขโมย
โอ้กูเจ็บ เฮ้ยโดนหอบเพราะอ่ะ นี่ของกู ไม่หรอกไอ้โง่
กี่ขอเพียกันหนึ่งดิ
ได้ มัน drop ไงอ่ะ อ๋อนี่ไงกด อุ้ย
ไม่ชอบไอ้เหี้ย
ใกล้ตายยัง มีเหี้ย
เฮ้ยกูได้
กูดิกูดิกูดิ
ไป เก็บทองชิ้นแรก กิจถ้าเป็นไม่ได้กูจะแปลงร่างแล้วก็วิ่งมาเก็บอย่างไว
มึงกดดิ
เฮ้ยไม่แตกไอ้เหี้ย ไอ้
เฮ้ย ว้ายกูเก็บช้ามึงต้อง2 อันแล้วมึงยังไม่ได้เหรอกระจอกอ่ะ
กูได้3 อัน
กูได้17 อันไอ้โง่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียที่เดียวหาพ่อง ไอ้ปอนมึงใช้เมาส์ใช่ไหมทำไมแม่นจัง มึงใช้เมาส์คลิกเหรอ
กูใช้ กิจกูใช้สัญชาตญาณเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเลยปะเอาเลยปะ
ใส่แม่งเหรอเฮีย เฮ้ย ปอนช่วยด้วย
พูดดิ
โอ้ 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 โอ้
ไม่ต้องห่วงหนูน้อยเพราะฉันมาแล้วยังไงล่ะ
โอ้ โอ้
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
นี่สินะพลังของสเตียรอยด์เอ้ย
เฮ้ย ฮีโร่ยังไงล่ะ
ฮีโร่อันดับหนึ่ง
เช้าแล้วไหมหนู
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือ
โอ้ยแม่เต็มเลย
นกเอาให้หมดอ่ะโอ้โหเอาให้หมดอ่ะเอาให้หมดอ่ะ
เฮ้ยมึงพูดว่าอะไรนะ มึงสั่งกู
เอาให้หมดอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย cover
ฟินมากเลยอ่ะ
เฮ้ยกินเนื้อเต็มเลย
เก็บเลยเก็บเลย
เนื้อเต็มเลย
เก็บเก็บเก็บ
มีของกินเยอะแยะเลย
คุณ
เฮ้ย
แข็งแกร่งยิ่งนัก คุณเป็นใครกัน
ทำไมกูเจอ
สมจริงเหรอ
เชื่อสมจริงสมจริง
โลเฮ
กินกูรู้สึกได้ เชื่อกินกูรู้สึกพลังวันฟอร์ในตัวกูถ้ากูต่อยจอคอม
อย่าแพงเพื่อนแพง
แพงแพงแพง กี่กระเป๋าครับแค่นั้น
กิ่งไม้กับ หญ้า
เอากิ่งไม้วางช่องไหนอะ
ปอนนี่เธอเลยเอ้ยฮะ
เฮ้ย
ปอนนี่โดนตาม เชียเอ้ย
ยาฮู
เชียแม่ง
พูดที
เล่นเธอเลยจนหลอนอยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะแข็งแกร่งเหมือนคุณอ่ะ
จะได้พลังฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วใช่
ยื่นหน้ามาใกล้ๆมา
ไหน
กูจะต่อยให้เต็มแรง
ฮะผมต้องทำยังไงผมถึงจะแข็งแกร่งเหมือนคุณอ่ะ เออช่วยเอาขวานออกไปหน่อยได้ไหม
เอานี่ไป
มันนี่คืออะไรอ่ะ
กินหมอยฉันซะ
ฮะ ทำไม
กินหมอยฉัน
ผมต้องกินหมอย เดี๋ยวนะผมกินหมอยเข้าไปแล้วผมรู้สึกแบบว่า มี motivation โอ้มีแรงขึ้นมานิดหน่อย ผม
ว่าข้างห้องคิดไงว่าแบบกับกูทำเสียงอย่างเงี้ย
ผมเอง ก็เป็นได้สินะ
ปัญญาอ่อนไอ้กูตื่นแล้ววะ
อย่า ใช่หรอ มึงส่วนไหนที่ตื่นวะ
คุ แม่งหลบหน้ากูด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยบ้านหมู เฮ้ย มีกบด้วยเกดอยากกินขากบไหมเฮ้ย
เฮ้ยลูกเฮ้ย ขากบขากบ โอ้ยกินอย่างเหม็นอ่ะ
เหี้ยเหมือนมันฮิ
เฮ้ย หมาป้อนหมา
เฮ้ย
โอ้ยช่วยด้วย
เอาไง
เดี๋ยวกูไปหาดราก้อนไฟก่อน ฝากด้วยนะครับ
ให้ไวเลย
ช่วยด้วย
พูด
อ๋อมันบินหนีไปแล้ว
เมื่อมีคนร้องขอความช่วยเหลือฉันก็พร้อมจะมาหา
อยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นเอาไว้โตมันรังแกผม
เพราะว่าฉัน ไหนวะ <laughs> อ๋อ
มันรังแกผม
เพราะฉันมาแล้วยังไงล่ะ
嫌いもこんな言葉を知ってるか。さらに向こうへ。うるせえ。
ตื้อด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 ื้อ
โอ้ ร้อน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 